ค่ะสำหรับการทดลองนะคะเรื่องการวิเคราะห์แอนไอออนตอนที่หนึ่งค่ะเราจะทำการศึกษาวิเคราะห์แอนไอออนในกลุ่มหนึ่งนะคะเราเรียกว่าเป็น Volatile acid group ค่ะซึ่งจะมีอยู่สองตัวด้วยกันก็คือเป็นตัวคาร์บอเนตไอออนนะคะแล้วก็ตัวซัลไฟด์ไอออนตัวแรกที่เราจะทดสอบนะคะก็คือเป็นการทดสอบคาร์บอเนตไอออนนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะทำการต่ออุปกรณ์ดังรูปนะคะเหมือนกับที่นักศึกษามีใน Direction Lab ก็คือในหน้าหนึ่งร้อยสิบหกค่ะ ตัวอย่างของเรานะคะจะถูกบรรจุอยู่ในหลอดทดลองนะคะขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็ตัวที่เป็นตัวทดสอบนะคะก็คือเป็นสารประเภท lime water นะคะก็คือเป็นสารละลายอิ่มตัวของแบเรียมไฮดรอกไซด์นะคะที่อาจารย์เตรียมขึ้นมาค่ะลักษณะจริงๆแล้วสารละลายอิ่มตัวของแบเรียมไฮดรอกไซด์เนี่ยจริงๆเวลาเตรียมมันจะมีตะกอนแต่เราจะใช้เฉพาะส่วนของสารละลายที่เป็นส่วนใสนะคะในการนำมาทดสอบค่ะ หลังจากที่เราเติมตัวอย่างลงไปนะคะอาจารย์ก็จะหยดกรดที่เป็นกรดซัลฟูริกนะคะที่อาจารย์เตรียมตรงนี้ก็คือเป็นหกโมลาร์นะคะซัลฟูริก acid ลงไปประมาณ สี่ถึงห้า หยดนะคะแล้วเราก็จะรีบปิดหลอดทดลองของเรานะคะจริงๆตัวอย่างของเราเนี่ยจะใส่ประมาณหนึ่งมิลลิลิตรแต่เนื่องจากว่านะคะด้วยปริมาณปริมาตรของหลอดนะคะเป็นหลอดทดลองขนาดใหญ่แล้วก็เวลาเราต่ออุปกรณ์เนี่ยนะคะเราจะต้องให้ส่วนที่เป็นนะคะท่อรูปตัว L เนี่ยนะคะอ่าอยู่ในลักษณะที่เป็นลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นสารละลายตัวอย่างของเราจะต้องมีมากพอสมควรนะคะเพื่อให้มั่นใจว่ามันเกิดก๊าซนะคะคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนะคะอย่างเพียงพอค่ะ ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆเติมตัวอย่างนะคะลงไปในหลอดทดลองของเรานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะหยดตัวหกโมลาร์ของตัวซัลฟูริกค่ะลงไปประมาณ สี่ถึงห้า หยดนะคะ อาจารย์ก็จะรีบปิดนะคะ จุกยางนะคะ
ไม่ต้องใช้อะโมแล้วอะโมเรามีขวดแล้ว เออ เอาอะโมไปประมาณ แปดมิลลิลิตร เราจะได้เอออ่าคือ ประมาณสามมิลลิลิตร
ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ